วันนี้เราจะมา สาธิตนะครับ หรือว่า แนะนำ กระบวนการ เจาะช่อง ป้ายอัฐินะครับ ว่ามันมีกี่ขั้นตอนมีกี่แบบนะครับ สำหรับแบบแรกนะครับ ที่ ต่างจังหวัดนิยมทำกันก็จะเป็น เจาะแบบ ทะลุนะครับ ก็คือเจาะทะลุด้านหลังนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แบบนี้จะค่อนข้าง เจาะง่ายนะครับ เจาะง่ายแล้วก็เร็ว แต่ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือเจาะง่ายเร็วแล้วก็ ขอบตรงที่เราเจาะหินเข้าไปนี้จะเรียบเสมอกันมากนะครับ วิธีที่หนึ่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือเจาะทะลุด้านหลังเข้าไปเลยนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่ง สังเกตดูว่า ขอบ จะไม่มีรอยบิ่น รอยหินหักเลยนะครับ อันนี้คือแบบหนึ่งนะครับ ส่วนแบบที่สอง ก็คือเจาะแบบไม่ทะลุนะครับ เจาะลงไปแค่ครึ่งหนึ่ง ด้านหลังจะไม่ทะลุนะครับ อันนี้คือแบบที่สอง แบบนี้ต้อง เป็นการเจาะที่ต้องใช้ ทักษะ และความชำนาญในการเจาะเป็นอย่างมากนะครับ ช่างที่ทำก็ต้องมีฝีมือพอสมควร ข้อเสียก็คือ จะใช้เวลานานมากในการเจาะนะครับ กว่าจะได้แต่ละป้าย แล้ว ขอบ ที่เจาะก็จะมีโอกาส บิ่นบ้างไม่บิ่นบ้างก็แล้วแต่จังหวะในการเผลอของช่างเหมือนกันนะครับ อันนี้คือวิธีที่สองนะครับ สำหรับ ของผมนะครับ ของดาบเหลิมก็เจาะได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ จะเน้นวิธีนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันเจาะได้เร็วดีแล้วก็ กรอบข้างนอก ค่อนข้างได้ตรงดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมา พูดถึงการเจาะแบบวิธีที่หนึ่งนะครับ ว่า มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ